สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมเองนะครับ วันนี้พามาดูอาหารแซ่บๆครับ สมการรอคอยครับ นี่ครับ ซั้วอึ่งครับ ได้มาแล้วครับนี่ ไปหาเองนะครับ นี่ ดูไข่ครับดูไข่ ยังไงครับ รอตั้งนาน มาเพื่อนผมมาชิมให้ดูครับ นี่เลยไข่เลย นี่ นี่ครับ โอ้ย ไปครับ ไข่แน่น แน่นแน่นอ่ะ มาซัวใส่มะม่วงใส่งาครับ นี่ครับ ได้ไม่ค่อยเยอะเพื่อน พอได้กิน ได้2ถ้วย เดี๋ยวถ้าออกอีกได้เยอะผมมาทำคอนเทนต์เป็นตัวเลยอันนี้ผม ให้เมีย สับครึ่ง ไข่นี่ครับเนี่ยเต็มไหมเนี่ย ตัวอื่น มาเพื่อครับตักข้าวมากินพร้อมกันครับ ไข่ล้วนๆ นี่ตักมาเป็นไข่นะครับนี่ ดำๆ นี่ น้ำนัว แซ่บครับเพื่อน ซั้วอึ่ง โอเคครับเพื่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมได้มาอีก ผมจะทำเป็นตัวให้ดู เอามากินแบบเป็นตัวให้ดูครับ โอเคครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ